มีไหมวะ เฮ้ย เอาเร็ว มาพี่ทำไม ถือไว้ ถือไว้นะ เป็นไง สุดยอดไหม
ยอด
เดี๋ยว
ไม่มีแล้วอ่ะพี่
เอามาเพิ่ม มี เฮ้ย ของหมดว่ะ มีตังค์ไหม ไปเอาของมาหน่อย
ผมจะมีได้ไงพี่ ผมก็อยู่กับพี่ตลอดอ่ะพี่ก็รู้
อะไรวะ ของหมดแล้วเนี่ยทำไงดีวะ ช่วยกูหาวิธีหน่อยดิ
ไปขอซ้อไหม วันนี้พี่ผิงไม่อยู่
เออว่ะ
ไปขอซ้อดีกว่า
ทำไมกูนึกไม่ได้วะ ไป ของต้องเก็บก่อน ไป
ซอ ขอตังค์หน่อย
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ พี่ชายพวกแกเพิ่งให้ไป5,000ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องพูดมากอ่ะ รีบออกมาขอแค่2,000เอง
ไม่มีอ่ะ พี่รู้นะว่าพวกแกสองคนจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
รู้แล้วจะพูดมากทำไม รีบเอาเงินมาเลยนะ
ไม่ให้หรอก ให้ไปพวกแกก็เอาเงินไปซื้อยา ถ้าพี่ชายพวกแกสองคนรู้อ่ะ เดี๋ยวก็หาว่าพี่เป็นคนสนับสนุนพวกแกสองคนอีก
อย่าพูดมากได้ไหม จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหม เน็ต ล็อกตัวมันดิ
ปล่อยนะ
ตังค์มานี่
เอามา
ปล่อย ถ้าพี่ชายพวกแกสองคนกลับมาฉันฟ้องพี่แกแน่
ฟ้องเหรอ ฟ้องเหรอ เป็นแค่สะใภ้บ้านนี้ อย่ามาทำเป็นใหญ่หน่อยนะจะบอกให้เอามา
ปล่อยนะ
เอามานี่
ฉันบอกให้ปล่อย
บอกให้เอามา
ไม่ให้
เอามา
เอกจะพูดมากทำไมรีบเอากระเป๋าตังค์สิ
ปล่อย
เอามาเอามา
ปล่อยนะ
เอามา
เอกไอ้เน็ต
พี่ผิง
ลูกสองคนทำอะไรเนี่ยฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคน
ก็เน็ตกับเอกจะมาขอเงินฉัน แต่ฉันไม่ให้ เพราะฉันรู้ว่าเขาสองคนจะเอาเงินไปทำอะไร
พี่อย่าไปเชื่อมันนะ มันโกหกพี่
โกหกอะไร อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพวกแกสองคนทำอะไรกันในห้องอ่ะ
พี่ซ้อมมันใส่ร้ายป้ายสีเราอ่ะพี่อย่าไปฟังมันนะ
พอทีเถอะ ซ้อมมึงอยู่กับพี่มา10 ปี พี่จะไม่รู้นิสัยซ้อมมึงได้ไง ซ้อมมึงเป็นคนไม่โกหก แล้วก็อีกอย่าง ไม่ใส่ร้ายใครด้วย แล้วถ้าวันนี้ซ้อมมึงไม่บอกนะ พี่ก็ยังไม่รู้นะเว้ย ว่ามึงสองตัวยังไม่เลิกกันอีก ทำไมไม่จำกันวะ บอกกี่ครั้งทำไมไม่จำอ่ะ โดนจับไปแล้วกี่ครั้งไม่เข็ดหรือไงวะ ฮะ ทำไมอ่ะ ข้างในมันสบายนักเหรอ อยากเข้าไปอยู่นักใช่ไหม อยากไปไหม เข้าไปอยู่ทั้งชีวิตเลยไหมล่ะ
พี่ผิง ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าคนในสายเลือดเดียวกันอ่ะ
เอ พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อนะ แต่พี่รู้นิสัยซองดี และอีกอย่าง มึงเป็นพี่ มึงทำไมไม่ห้ามน้องมันวะ แต่กลับชักชวนน้องมันไปเสพเนี่ยนะ มึงทำไมไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้มันบ้าง
พี่เอกไม่ได้ชวนผมพี่ ผมแค่อยากลองเอง
ใช่พี่ เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลย แค่เสพมันก็ไม่ตายนี่
ออกไปจากบ้านหลังนี้นะ ออกไปทั้งสองคนเลย แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบอีก น้องแบบพวกมึงสองคนอ่ะ มีไม่มีก็เหมือนกัน
เออไปก็ไป พี่อยู่กับเมียพี่ไปเลย ไปเพชร
ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
เออ
ผมขอโทษนะคุณ ที่คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่นึกเลยนะ ว่ามันสองตัวจะกล้าทำกับคุณขนาดนี้ ดีนะผมกลับมาเอาเอกสาร ไม่งั้นคุณคง ผมต้องขอโทษแทนน้องชายผมอีกครั้งนะ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก แต่คุณไล่น้องชายคุณแบบนั้นอ่ะ มันจะดีหรอ
มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละ ผมให้โอกาสพวกมันสองคนมาเยอะแล้ว คืนผมยังใจอ่อนเหมือนเมื่อก่อน ครั้งต่อไป อาจจะไม่ใช่แค่ขืนใจคุณหรือว่าแย่งเงินคุณ คนเสพยา มันไม่มีวันพอนะคุณ ยิ่งเสพก็ยิ่งติด ยิ่งติดก็ยิ่งหลอน พอไม่มีเงินซื้อยา มันก็จะทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่าง เพื่อได้เงินไปซื้อยา เผลอๆอาจจะทำในสิ่งที่ผมคาดคิดไม่ถึงด้วยซ้ำ ผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา น้องชายก็น้องชายเถอะ มีน้องชายแบบนี้ สู้ไม่มียังดีกว่า และที่คุณขวัญหายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่หรอก
เอาเป็นว่า วันนี้ผมไม่ไปทำงานแล้วนะ ผมจะอยู่บ้านคุณทั้งวัน เราไปหาอะไรกินกันข้างนอกดีไหม ผมไม่ได้พาคุณไปกินข้าวข้างนอกมานานแล้วนะ
ไปสิ หิวเหมือนกัน